บันทึกไทยเบฟหน้านี้ โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
เรารักษาคนไข้ทุกคนนะคะให้เหมือนกับเรารักษาญาติพี่น้องพ่อแม่ของตัวเอง
การทานอาหารรสเค็ม รสจัด พักผ่อนไม่เพียงพอ และเลยการออกกำลังกาย เป็นปัจจัยเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง
คือเราเนี่ยจะพบผู้ป่วยความดันโลหิตสูงเนี่ยมากในคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังมากกว่าประชากรทั่วๆไปนะคะแล้วก็ความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคไตเรื้อรัง
หากมีแนวโน้มหรือป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง ควรเข้ารับการรักษาอย่างถูกวิธี จะช่วยลดภาวะความเสี่ยงโรคไต ชะลอความเสื่อมของไต และลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยได้
ผู้ป่วยความดันโลหิตสูงนะคะที่มีภาวะไตเรื้อรังด้วยเนี่ยคือจะควบคุมความดันโลหิตไม่ให้เกิน 140/90 มิลลิเมตรประหลอดในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังที่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะเนี่ยน้อยกว่า 30 กรัมต่อวัน แต่ถ้าผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเรื้อรังแล้วเนี่ยที่มีอัลบูมินในปัสสาวะเนี่ยรั่วเกิน 30 กรัมต่อวันเนี่ยจะควบคุมความดันโลหิตให้ต่ำลงมาก็คือ 130/80 มิลลิเมตรประหลอด
การรักษาในทุกวันนี้มีความก้าวหน้าและทันสมัย มีความเสี่ยงน้อยลง ทำให้ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับคนปกติมากยิ่งขึ้น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เป็นโรงพยาบาลและศูนย์วิจัยเฉพาะทางโรคไตแห่งแรกของประเทศไทย